ไม่ได้มานานเลยนะครับ อู่ป๋าเหลา โอ้ได้ยินแต่เสียงเสียบเบียร์เว้ย อู้12 ล้อเลย
ภาษีพรบภาษีพันกว่า มูลค่า
ได้ยินแต่เสียง
ปีใหม่นี่แหละ
อู้เด็กก็
มันก็น่าจะไม่ต่อ หรือไม่งั้น
12 ล้อ
ต่อข้ามต่อข้ามไม่เกิน10,000หรอก
ได้กันนี้ไปใช้นะ จบ
เพราะว่าถ้าเกิด
โอ้ทำอะไรกัน
ต่อยางพวกไหมต่อยางอะไรก็เกิน3
สวัสดีครับ อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
ยางนี้แล้วล่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ
ฮะ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
เข้าพื้นที่
เข้าพื้นที่อู้ระวัง
ผมเขมรครับ ผมขมัดเขมรเลยเขมรเฮ้ยเขมร
ฮะ
เขมร
โอ้
<laughs> อะไรเขมรท่าเตรฮะฮะ <laughs> สดับใจเนี่ย
ที่บอกเขมรที่อยู่นี่มีแต่ไทยเลยนี่
อุ้ยตายเลยอุ้ยเซียมบ่
เหยียบ
เสียมบ่เสียม โอ้
เสียมบ่มี
เสียมบ่ไปเอามา
ตาย
ไปขุดฝังหน่อยไหม
ฝั่งนั้นน่ะ
ขุดฝังเขมรหน่อยไหมไปเอามาเสียมหน่อย
ตายเลยเอ้ยนี่
อู้ทำอะไรนี่
ใส่เทอร์โบเนี่ย
เอ้าคันนี้มันเคยใส่มาแล้วดิ
ถอดขายไปแล้วไง
โอ้โหถอดขายเหรอ
ใช่ถอดขายเอาเป็นมาเอาอันใหม่เลย
แล้ว
เอาเหล็กมาตัดไหมใช่
ใส่รุ่นไหนไปตอนนี้
ตอนนี้นะใส่ 6UZ
อันอู้จริงเหรอ
จริงก็ใส่โบ 6UZ
ใส่ 6UZ เลย
ใช่
อันเก่ามันอะไรนะ อันเก่า
มัน TF
TF08 ป่ะอันนี้เปลี่ยนแค่แบบ
เปลี่ยนใหม่มาเลยนี่หม้อน้ำอินเตอร์เนี่ยดูดิดูหม้อน้ำผมเนี่ยอย่างรถพ่วงเลยดูดิ
อู้หม้อน้ำโคตรบักเอฟเลย
เนี่ยเปลี่ยนใหม่ๆเลยดูใบพัดผมอ่ะ18ใบ
โอ้
อันนี้ผมโม้นะที่จริงมัน9ใบแหละแต่ผมเพิ่มให้18
จริงเหรอ
จริงเอ้าก็ดูดิดูใบพัดดิไม่มีใครเหมือนหรอกรถผมอ่ะรถผมไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไอ้มีอันนี้มีใบเทาไหม
ฮะ
ขอหน่อยใบเทา
ไม่มี <laughs> เจ๊งแล้ว
ไอ้อพยพดิอพยพอพยพ
อพยพจริงอ่ะ
โอ้จริง
โอ้อพยพอะไรบ่อยแท้
โอ้รอบนี้ก็จัดหนักนี่รอบนี้นะ
จัดจริงเฮ้ยนี่ผมเปลี่ยนมาน้ำเนี่ยผมจะขนปืนใหญ่ดูดิ
จริงเหรอ
นั่นแหละว่าผมไม่ได้ใส่ผานดันนะผมจะหม้อน้ำเกรดไปเลย
โอ้
เอา
โอ้หม้อน้ำของอะไรทำไมมันยาวเหยียดทำไม
หม้อน้ำซูโม่
ฮะ
ซูโม่
ซูโม่เหรอทำอะไรมั่งแปลงอะไรมั่งนี่
ก็แปลงเหรอแปลงขาไง
อ๋อนึกว่าแปลงฟัน
เยอะ
เย้มุกไหน
แปลงขาแปลงคอ บนล่าง
โอ้ อู้ใครมา
อีตันบ่วะ
ตะเกียงนี้ต้องอีตันเลยนะ โอ้รถขยะวะ
ไม่ใช่รถขี้ยางนะพี่
อ๋อ ไอ้นี่ นี่
ไอ้นี่3 ยี่แปลงปั๊มสายเพิ่งแปลงเสร็จ
นี่นะ
ใช่
อู้น่าใช้เนาะ3 ยี่
แปลงปั๊มสายฟังเสียงไหม
เออฟังแต่อันนี้แค่นี้ได้ฟังไหม
ฟังอันนี้ฟังเหลือเชื่อมนิดหน่อย
เดี๋ยวดูเทอร์โบก่อน
เออดูเดี๋ยวดูเอาไปรีวิวก่อนเดี๋ยวทำขารอ
อันนี้รียัง รียัง
รีอะไร
รีไฟแนนซ์
ไม่ใช่
หยอกหยอก มุกหรือเปลือกหอยวะรีไฟแนนซ์ โอ้ จิ้งจกร้อง ก็ว่าช่องนี้มีแต่จิ้งจกเลี้ยงจิ้งจกบ่นี่ดู รถไม่ค่อยได้วิ่งงานก็ทำนู่นทำนั่นทำนี่เถอะวะ อันนี้มันใส่ได้เลยวะต้องแปลงไหมเนี่ย อินเตอร์เก่าใช่ไหมเนี่ย อันนี้จะของเดิมนะพวกท่อเนี่ย แต่โบใส่ไปแล้วเดี๋ยวค่อยฟังเสียงนะ อู้หนืดๆเลยวะนี่ หมุนแทบไม่ไปเลย เนี่ย รถผมมันต้องเพิ่มอีกไอ้มะนาวต้องเพิ่มไอ้น้ำยา สีปั๊มอีกนี่ ไม่ค่อยหนืดเลย อันนี้โคตรหนืดเลย เอาฟังเสียงคันนี้ได้ยังนี่ ปกติมาเนี่ยเจอแต่พวกฮีโน่นะรอบนี้มาเจอแต่เบก้าเลยครับ นี่ดู โอ้
นี่ทำอะไร
หัวลาก เขาโละรถหรือเปล่าหรือยังไง อู้อะไรนี่ หลุมหลบภัยหรือเปล่า <laughs> อะไรคลุมไว้นี่ อะไรคลุมไว้นี่ ฮะ เข้าได้ไหม ยังไม่ปลอดภัยนะ อันนี้น่าจะเป็นบังเกอร์ครับ โอ้ เอาแมคโครมาทำบังเกอร์ <laughs> สุดยอด เอาเสร็จแล้วมั้งนี่ แรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิม
เหลืออะไรเหลืออะไร พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอ้ห้องเครื่องสะอาดแท้ไหม
เดียวเนี่ยลูกน้องใส่อยู่
เช็ด
แน่นไหมน็อตถึงไหม
โอ้ นิ่มๆครับ J2 นะคันนี้ โบ38ป่ะ ใช่ไหม โบ36ว่ะ เสียงเครื่องนิ่มๆ เราฟังเสียงนะ อ๋อเก็บสีก่อน ไหนลั่นหน่อยสิ เอาเรื่องลั่นดีนะ นี่ถ้าวนอีกสักหน่อยนะแปรดกว่านี้อีก เอา ของซูโม่นะ
227
ซูโม่227ใส่ได้เลยเหรอ โอเคก็น่าจะแปลงพวกเนี้ยขาจับนะครับท่อน้ำเดิมนะ เจอกันใหม่ครับ RTN สติ๊กเกอร์ RTN ชอบเบิ้ลเครื่องเหรอ โอ้ โอ้มันลั่นอยู่เนาะ ไม่ต้องวนหรอก เอาแค่นี้แหละ ลั่นจน ปั๊มยังไม่ได้ทำเหรอ
เดิม
ปั๊มเดิมเลย
เดิมเลย
ความร้อนจบเลยทีนี้
จบเลย ใบพัดมันใหญ่ด้วยนะ ผมใส่ใบพัดไอ้ลม
อ๋อเจอกันใหม่ครับอันนี้คือ จบไปเลยเรื่องความร้อน เจอกันใหม่นะครับโอ้ เอาฟังอีกรอบหนึ่งดิ โอ้ โอเค bye bye ครับ